มันแต่งเพลงให้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรของมันก็ไม่รู้
เอาเพลงรายการแต้มต่อ
มันเอาเพลงรายการแต้มต่อมาแปลง คือวันนั้นไปรายการแต้มต่อไง
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งประธานความจำที่แสนสั้น
<laughs> นิสัยไม่ดี คือเวลาเอาขึ้นเวทีพูดเนี่ยเขาจะไม่เหมือนแบบนี้ไงลูกก็เลยแบบ ทุกคนตกใจว่าทำไมพูดดีเอ้าคนมันเก่งเนาะ
หืม
<laughs> เวลาขึ้นเวทีมันก็ต้องมีสมาธิ เวลาเราอยู่ข้างนอกกล้องเราก็เป็นตัวของตัวเองเล่นสนุกไปเวลาทำงานเราก็ต้องจริงจังปะ เข้าใจแต่งมันแปลง คุณแม่ฟ้องรายการแต้มต่อปะครับอยากให้ฟ้องไงผู้การแต้มก็บอกอยู่ว่าอยากให้ฟ้อง มาฟ้องหน่อยเถอะ มึงกล้าเปล่า <laughs>
แม่ครับ
เห็นแม่เทพพูดเสียดสีขายของจริงๆแม่เทพปวดหัวโดนฟ้องไหมเนี่ย คือไม่ได้ไปเอาเงินแม่เทพมาซื้อของขายนี่คะเงินก็เงินดิฉันปะ ลูกค้าก็ลูกค้าดิฉันปะ แม่ร้อนรนอะไรก่อน
มันก็จะส่งเข้า
เฟซทนวยแขวะให้มันแขวะไปเถอะ อยากแขวะก็แขวะไปเลย
เดี๋ยวถอดซิม
ไม่ฟ้องที่มันว่าคุณอ้อขายของปลอมเอาจริงๆนะ อ้อไม่ใช่คนขี้ฟ้องอะไรขนาดนั้นอะคืออ้อคิดว่าการฟ้องร้องกันเนี่ย หากว่าอ้อจะฟ้องเขาอ้อก็ฟ้องได้ค่ะแต่อ้อมองว่ามันเสียเวลา อ้อเอาเวลาที่ต้องขึ้นศาลกับคดีไร้สาระแบบเนี้ย นะไปช่วยเหลือประชาชนคนอื่นที่เขายังรอความช่วยเหลือจากอ้ออีกเยอะแยะมากมายมันอยากฟ้องให้มันฟ้องเลยค่ะ ประชาชนเห็นเอง
แล้วเอาไปอวดวาย
ใช่
เขาจะเชื่อมันไหมล่ะ วันจันทร์จะมีอะไรบอกไปได้ไหม <laughs> ชิวไม่เอาถ้าบอกเธอ
ไม่เอา
เธอรู้โลกรู้ <laughs> เธอฮู้โลกฮู้ พรุ่งนี้จะบอก พรุ่งนี้จะบอก ชิวรู้โลกรู้จ้ะ ชิวใบ้เหมือนไม่ใบ้อะจ้ะ ชิวโพสแต่ละทีหนึ่งคนรู้ทั้งประเทศ <laughs> กูไม่บอก คุณไม่ได้เป็นนักข่าวหรือคะทนายเป็นทนาย ดิฉันไม่ได้เป็นทนายความค่ะและก็ไม่ใช่นักข่าวด้วย บอถ้านางชิวรู้นะโลกรู้จริงๆไม่เซอร์ไพรส์แน่ๆ <laughs> ชิวเดี๋ยวฉันจะบอกเธอพรุ่งนี้ ใช่ๆเดี๋ยวพวกมันรู้ตัวอย่าเพิ่งบอก เป็นเจ้าของมูลนิธิค่ะป้า <laughs> ฉันคือทนายความเหรอเธอ
ทำไมอย่างโอมอ้วนจัง ทำไมอย่างโอมอ้วนจังดูดิ ตุ้ยอ่ะ
กินกินแซ่บ
ตุ้ยอ่ะ
ใช่
อย่างโอม
ใคร
อย่างโอมทำไมแบบ อ้วนจัง
มาลงเคสที่ขอนแก่นจ้า เขาจะฟ้องคนไปทั้งประเทศไม่ได้นะ ชิวเธอไม่ด่ามาหน่อยมันจะได้ฟ้องเธอจะได้ไปขึ้นศาลเป็นเพื่อนฉัน วันที่24ที่จริงเรามีนัดขึ้นศาลแหละแต่มันเป็นนัดไต่สวนนะคะเราให้ทนายความไปได้ค่ะ แต่วันที่24เรามีภารกิจใหญ่กว่านั้น วันที่24ก็เดี๋ยว เลื่อนนัดไปขึ้นศาลไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเลย เรามีภารกิจใหญ่กว่านั้น มันบอกว่ามีหลักฐานว่าจ้างคนมาส่งเคในไลน์ <laughs> มึงไปเอามาค่ะ ประกาศให้ญาติธรรมเป็นพยาน ก็มาสิ25ภารกิจใหญ่กว่าครับ ใหญ่ทั้งสองเลยค่ะ อย่าลืมบทเรื่องอะไรคะ บอกใครบอกฝั่งนั้นหรือบอกฝั่งนี้คะฝั่งนี้ไม่เคยลืมบทค่ะ แต่ไปบอกฝั่งนั้นดีกว่าเรื่องลืมบท ผมไปส่งเคในอะไร เขาจะเอาขึ้นไปฟ้องศาลเหรอเรื่องส่งเคศาลจะบอกว่าเคก็ตัวเคคืออะไรอ่ะ คุณเข้าใจว่ายังไง
ทำไมถึง KFC หรือเปล่า
KFC หรือเปล่า คุณเข้าใจว่าคนส่งเคคือเข้าใจว่ายังไง อาการน่าเป็นห่วงทุกวันค่ะ เคคือรวย จะเอาขึ้นไปศาลเหรอตลกไปไหมอ่ะ ฮะ ฟ้องไปหมดทุกอย่างแม้แต่คำว่าตัวเคก็จะฟ้องเขา เอาหลักฐานอะไรก่อน สลิปโอนเงินเหรอ ตลกเนาะ แต่ตัวเองไปให้แอดมินไปเป็นอวตารไปลุกลามคุกคามคนอื่นเขา แม่คนดีแม่นางฟ้า แม่ขององค์เพชร เขาส่งเคไปให้อะส่งเคอรี่ไปให้หรือเปล่าคะ อ๋อทนายเขาดิ้นแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยเข้าทางจังเลยอะ นางนิมมาบรีอะไรนะนางชื่ออะไรนิมมาลดีอะไรของสักอย่าง <laughs> สาวแขก สาวพม่าในตาแขก โรฮิงญา เขาโพสต์เหรออ้าตายแล้ว ดูสิ ดิ้นใหญ่เลยอ่ะ ขอดูหน้ามึงหน่อยดูสิ อย่าปิดคอมเมนต์ล่ะ เดี๋ยวเข้าไปขำหน่อย ไม่เอาหน้าดิฉันลงเลยล่ะปิดทำไม ร้อนรนอุ้ยตายแล้ว <sighs> ร้อนรนดีนะคะ เขาว่าทางพี่หนุ่มพี่อ้อทนายคุกคามเขาและบีบบังคับกดดันเจ้าหน้าที่เหรอคะ โพสต์แล้วค่ะ23 นาทีที่แล้ว กดดันเจ้าหน้าที่ให้ทำงานลำบาก เขาแคปที่อ้อโพสต์ค่ะไปลง เขาแคปที่อ้อโพสต์ไปลง แต่ตัดรูปตัดชื่ออ้อออกนะแต่เห็นว่าเป็นเฟซอ้อค่ะเป็นแอปฟ้าของอ้อค่ะ บอกว่าปยอแปลว่าจุดๆๆช่วยกันไปคอมเมนต์ตอบอ้อหน่อยนะ อ้อไปโพสต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ในโพสต์ของเขา ไปหัวเราะแล้วก็ KKKK KKKK ไงที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่มีหลักฐานว่า มีคน ส่ง KKK ให้เขาอ่ะได้รับการว่าจ้างจากใคร ตลก คนที่พิมพ์ KK เป็นการจ้างจะเอาไปขึ้นศาลเหรอคะ เอาไปขึ้นบอกว่ายังไง ท่านครับ ท่านคะเขาส่ง KKKKK มาค่ะ ท่านผู้พิพากษาถามว่าแล้วคุณเข้าใจคำว่า KK แปลว่าอะไร ตอบได้ไหม KK แปลว่าอะไร มึงเสลอไหมเนี่ย โคตรอยากอายเนาะสูมีทนายแบบนี้ขึ้นศาลแบบว่า KKK ป่ะวะ เอาไปฟ้องศาล KKKK เออ ตายแล้ว KFC เหรอคะ ดูร้อนรนเหลือเกินนะคะ หนังสือสำนักผู้ตอบกลับก็ไม่กล้าเปิดอ่านไง มันไม่ได้มีอะไรไง มึงรู้ไหมกูสายปั่นนะเนี่ย เดี๋ยวเจอ จะฟ้องอีกไหมคะ ส่งมายัง
ใส่แคปชั่นไป จะฟ้องข้อหามีเซอร์ไพรส์ไหมคะเนี่ย จะโดนฟ้องข้อหามีเซอร์ไพรส์ไหม
เงามาตกใส่หน้า ไปกดก่อนไป คอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวมันจะปิดเมนต์ละ เธอเอาใส่หมวกดีกว่า <laughs> ไปส่งรูปก่อนแล้วก็จะพิมพ์ว่า KKKK
เอาลูกใส่หมวกเหรอ
เออ ชัดไหม แป๊บนึงนะ ถ่ายรูปใหม่
เป็นมือ
ได้ไหม
แม่ต้องปัดขึ้นเลย
<laughs> ปัดมันก็ไม่สวยสิก็ไม่เห็นสิ
แป๊บนึงคนอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน <laughs> ปั่น
เงยหน้าขึ้นหน่อยหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสอง
แต่ <laughs> มองบน เออเขาบอกเขามีหลักฐานไงคนจ้างคนไปพิมพ์ KKKK ไง ตลก รีบไปนะคะรีบไปคอมเมนต์เดี๋ยวเขาปิดเมนต์นะจ๊ะรีบไปนะคะ หลักฐานทิพย์ตลก ปลอมตั้งแต่คำพูดปลอมตั้งแต่บอกว่าลูกเป็นลูก เจ้าแม่กวนอิมเล่า ไปเคกันทุกคนค่ะให้ออกไปให้ออกไปค่ะ วิ่งไปแป๊บ ไหนแต่งรูปอย่างขอดูก่อนมันผ่านมันสวยไหมเอาไปลง เอารูปสวยๆนะเดี๋ยวมันจะด่าเราจมูกแหลมนะ แอปฟ้าไงแอปฟ้าของทนวยไงทนวยธรรมรวยนะ ไปค่ะทุกคนไปค่ะไปค่ะไปกดคอมเมนต์ต่อนะเดี๋ยวเขาจะรีบเขาจะปิดเมนต์นะ รีบๆนะ เก่งแต่ในโซเชียลเนี่ยเก่งเหลือเกินนะคะเก่งเหลือเกิน เก่งแท้ เดี๋ยวฉันจะไปโพสต์ก่อน ใน TikTok แป๊บหนึ่ง จมูกแหลมค่ะจมูกแหลม ขอโทษนะคะดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีเท่าไหร่หรอกค่ะ อาอ้อชื่อต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะถ้าหาไม่เจอในช่องแอปฟ้ากด Google ค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้น
โทร
ใช่ค่ะสารเท่านั้นที่ดับนกแสกได้ มีคนแคปรูปฉันไปลงในเมนต์ <laughs> ไปลงในเมนต์เขาเลยเหรอ ระวังเขาดิ้นอีกนะคะ เขาเคยอ่านคอมเมนต์บ้างไหมอ่ะ คนพวกนี้เคยอ่านคอมเมนต์บ้างไหม
ก็ดู ดูอยู่
เขาเคยดูเสียงจากโลกภายนอกไหม
เปิดจะให้ แล้ว
มึงยังไม่ได้เจอกูในร่างอีอ้อปากจัดนะคะกูบอกก่อน
การบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบิน TRA 3258
ไม่แย้มค่ะวันจันทร์ไม่แย้มค่ะ
อากาศยานนานาชาติดอนเมืองได้มาถึงท่าอากาศยานปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ Attention please arrival Thai
นี่ดิฉันเป็นร่างต้นอ้อนะถ้าเป็นร่างอีอ้อปากจัดเนี่ยโอ้โห
เตรียมเช็คอินเตรียม
เดี๋ยวอ้อจะไป เข้า
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราอีกตั้ง30 นาที
3258
เพิ่งจะ สามทุ่มสิบ
ของเรา59
ใช่ค่ะแอปฟ้าต้นอ้อเป็นหนึ่ง
ของเราเกรดห้า
ใช่เกรด5
มันตั้งแต่
โอ้ยกว่าจะถึง
เออ
กลับกรุงเทพ
ทุ่มถึงบ้าน
กลับกรุงเทพ
เราต้องไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวอะไรกลับไปรถก็จอดอยู่คอนโด
เราแวะกิน KFC ไหม
โอ้ยังหิวอยู่บ่นี่
ร้านปิดหมดแล้ว
เราแวะนวดที่โพไซดอนไหม
ดีนี่โพไซดอน
เราแวะกินข้าวที่โพไซดอนไหม
รู้จักโพไซดอนเหรอ
ร้านข้าวอยู่หน้าโพไซดอนมี
เคยไปร้านโพไซดอนเหรอ
เดี๋ยวตัวเองรอข้างนอกเขาเดินเข้าไปสั่งข้าวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเขาจะไปแอสการ์ดแทน
เชิญค่ะ
เออ
มีเงินไหม
มีตังค์ <laughs> ไปนวด ถ้าผัวบอกว่าอยากนวดอ่ะเดี๋ยวจะไปด้วยแล้วจะเอาหมอนวดประมาณวัยยายแมวให้ ป้าแมวคือหมอนวดประจำตัวดิฉันที่อยู่สกลนครเราเฒ่าแล้วดิ อยากนวดก็ได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ <laughs> เทพเจ้าแห่งสายน้ำ ไปเมนแอปฟ้านะคะฝากกดติดตามแอปฟ้าอ้อด้วยแล้วก็แอปฟ้าเป็นหนึ่งด้วยนะคะ รอกลับกรุงเทพค่ะอยู่สนามบิน ไปอ่านเม้นสิคะ กำลังจะกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
เด็ดรู้เด็ด
เป็นคนอีสานเนาะเป็นคนสกลค่ะ สวยจังมีแฟนยังไม่มีแฟนค่ะมีแต่ผัวค่ะ แอปฟ้าหาใน Google ต้นอ้อเป็นหนึ่งเลยจ้ะ ปิดเม้นไปแล้วเหรอพูดจริงดิ จริงนะ กระจอกแทะ นึกว่าจะแน่ปิดเม้นจริงเหรอ ปิดแล้วเหรอ ยังแหมนึกว่าจะกระจอก ปกติก็กระจอกอยู่แล้ว
เออแม่เขามันพูดอย่างนั้น
มีอะไรการอ๋อทนวยเขาแคปโพสที่อ้อโพสเรื่องมีเซอร์ไพรส์วันจันทร์ไปลงอะค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะแอปฟ้าของทนวยดูนะคะ ดิฉันก็เลยไปตอบแบบสนุกสนุก แต่ถ้าใครอยากติดตามแอปฟ้าอ้อก็พิมพ์ต้นอ้อเป็นหนึ่ง ถ้าหาในช่องแอปฟ้าไม่เจอหาใน Google ค่ะ
มันก็ดู
เก่งแต่โพสเก่งแต่พิมพ์เก่งแต่พูดอยู่ในโลกโซเชียล แม่
เข้ายังไงวะดอกทอง
ถามว่าตอนนั้นตัวเองเป็นคน
เขาเคยมาดูไหม คนคอมเมนต์เขาเคยมาอ่านไหม ไม่เปลี่ยนทนายหรอกค่ะไม่มีใครรับทำคดีเขาหรอกค่ะ ปวดหัวแต่หาเลยแล้วทำคดีเขา
ตรวจสอบอีเมล
อย่ามาพิมพ์ในนี้ไปพิมพ์ในนู้นไปถามเลยทนายจ่ายภาษีหรือยังไปถามทางนู้นอย่ามาถามอ้อค่ะ ไม่ทราบ จ้างทนาย30คน ทนายทิพย์เหรอคะ ขออนุญาตลงก่อนนะ บ๊ายบายค่ะไปก่อน เจอกันที่กรุงเทพลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปแล้วไปแล้วมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว